พลัมเมอร์เสิร์ฟ บอลแรกใช้ได้ครับวนมานี่ครับทับ X ของวิภาวีสีทองครับ ลูกนี้จ่ายมาพอดีเลยครับ
ค่ะ
เข้าจังหวะของวิภาวีพอดี สรัตพรเสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับหยอดถึงนะครับยังได้อยู่ ตีไม่ได้ครับเอาข้ามมาเป็น free ball จ่ายมา3เมตรกลางโอ้โหตีลูกนี้ครับตีหนังจริงครับเอเวอรี่สกินเนอร์
โอ้โฮ โอ้ลูกนี้ตีกดเลยนะคะ
ครับ เสิร์ฟมาครับวอชิงตัน บอลแรกมาแล้วตีอัดมาครับยังได้อยู่ โซแดนทอมสันตีมาเรารับได้แล้วจะสวนบอลเร็วเรียบร้อยครับยัดมาให้ลูกนี้ครับเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับ
ก็
21-24 ครับ
ค่ะ
เสิร์ฟมา บอลแรกดีครับแล้วจ่ายมาตีอัดลูกนี้เรา defend ได้ครับ จะรุกแล้วครับตีอัดโดนบล็อก
อืม
เรียบร้อยเลยครับ ก็เซตแรกครับ เป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับ เสิร์ฟมาครับวิภาวี จ่ายมาพลัมเมอร์หยอดถึงครับ ยกมาสามเป็นหลังตี
อื้อฮือ
ไม่แรงแต่ว่าทิศทางยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะนี้ครับของอัชรพร
โอ้
เสิร์ฟมาครับสหรัฐอเมริกา บอลเร็วตีโดนบล็อกครับยังช่วยกันเล่นได้เอาละครับชาจูออนตีอัดมาเขา defend ได้ครับ จ่ายมาสกินเนอร์ตีโดนบล็อกแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นคะแนนของไทยครับ น่าจะเป็นทัดดาวครับที่บล็อกได้ครับ
โอ้ ค่ะ โอ้ลูกนี้บล็อกดีมากนะคะ
ครับเป็น set point ครับของสหรัฐอเมริกาครับ ลงมาเสิร์ฟครับทางด้านของจอร์แดนทอมสัน เสิร์ฟมา บอลแรกดีครับจ่ายมาวิภาวีตี defend ได้ครับสหรัฐอเมริกาแต่ว่าเหมือนจะกักกันนิดนึงเอาเป็น
โอ้
free ball ครับ โอกาสของไทยหยอดมา เอาครับยกมาสกินเนอร์ตีลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เอาครับเสิร์ฟมา จ่ายมาสกินเนอร์ครับเอาครับรับได้ครับไทย ยกมาติดมันชิดเน็ตไปครับพยายามแก้ไข เอาข้ามมาก่อนโอ้ยยังไม่ลงครับ
โอ้โฮ
เคาะมาลูกนี้ยังได้อยู่ครับ ยกมาสูงสูงตีอัดมาแม่โดนบล็อกครับ
โอ้
โอ้โหจังหวะที่เป็นทางด้านจอร์แดนทอมสันนะครับ
โอ้นานๆจะเห็นนะจอร์แดนทอมสันตีติดบล็อกไทยอะลูกนี้
ครับ เสิร์ฟมาครับอัชรพร ไหลหลังมาตีติดบล็อกครับยังรองได้อยู่ ยกมาแล้วสกินเนอร์ตีมาเอาครับช่วยกันรองไว้ได้ อีกทีครับสกินเนอร์ต้องหยอดแล้วครับลูกนี้ เอาครับยกมาด้านหลังบ้างครับทอมสันเซตหยอดมา ยกมาสูงๆครับเลือกจะหยอดครับชาชูออน แล้วก็3เมตรกลางตีอัดมารองได้ ทอมสันตีมาครับจ่ายมา3 เมตรกลาง
โอ้โฮ
ไปโดนบล็อกครับจัง้หวะนี้
โอ โอ
พยายาม้จะแก้เอาข้ามแล้วนะครับทางด้านของอัชราพรครับ
ค่ะ บอลเล่นยากด้วยนะคะบอล จังหวะนี้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ เอาครับเสิร์ฟมา จ่ายมาลูกนี้
โอ้โฮ
แล้วตีปิดเกมไปเลยครับทางด้านของ ฮาร์รี่วอชิงตันนะครับไหลหลังลูกนี้ ก็ เซตที่3นะครับเป็นสหรัฐอเมริกาครับเอาชนะทีมชาติไทยไป